สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกครั้งกับรายการทำไมพอดแคสต์ รายการที่จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบของคำถาม ที่คุณเองได้แต่เก็บไว้ในใจเงียบๆมานาน จนเกินไปแล้ว เพราะไม่รู้จะไปถามใครดี วันนี้เราจะมาคลายข้อข้องใจที่ว่านี้ ให้กับคนที่แค่อาจจะอยากรู้เฉยๆ หรือสำหรับใครบางคนที่กำลังเจอปัญหานี้ค่ะ ทำไมผู้ชายถึงชอบกดไลค์หรือกดติดตามผู้หญิงอื่นทั้งๆที่มีแฟนแล้ว รู้ไหมคะ เรื่องนี้ฟังดูอาจจะไม่มีอะไรซับซ้อน ซ่อนเงื่อน แต่สำหรับบางคนแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องที่อ่อนไหวต่อจิตใจเขามากเลย และบางครั้งก็อาจลุกลามจนกลายเป็นเรื่องที่กินใจกัน ทะเลาะกัน หรือแม้กระทั่งเลิกกันไปเลยก็ได้ วันนี้ดิฉันจึงอยากจะเป็นสื่อกลางในการชวนคิด ชวนคุยทำความเข้าใจในแง่มุมของทั้งสองฝ่าย เพราะบางทีการเข้าใจกันมากขึ้น อาจจะช่วยลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นลงได้ สิ่งที่อยากขอให้ฟังและทำความเข้าใจเป็นอันดับแรกคือ สัญชาตญาณดั้งเดิมของผู้ชาย คือการเข้าใจจากรากเหง้าภายในจิตใจของเขา ก่อนที่เราจะไปตำหนิใคร มาเข้าใจกันก่อนนะคะ ทำไมนะ ผู้ชายถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ ความจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนก็คือ สมองของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ยังคงมีส่วนที่เป็นมนุษย์โบราณอยู่ ขณะที่เราใช้สมาร์ทโฟน ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ลึกๆแล้ว สมองเรายังคิดเหมือนมนุษย์ยุคหิน หรือมนุษย์โบราณ ที่ต้องทำให้ชีวิตอยู่รอดในป่าสำหรับผู้ชายแล้วมีสิ่งที่เรียกว่า mate seeking behavior หรือพฤติกรรมการแสวงหาคู่ครอง ในสมัยโบราณ ผู้ชายที่มีโอกาสสืบพันธุ์กับหญิงหลายคน เพื่อจะมีลูกหลานได้จำนวนมากทำให้ยีนแบบนี้ถูกส่งต่อมาจนถึงปัจจุบัน นี่ไม่ใช่การแก้ตัวให้ฝ่ายชาย แต่เป็นการอธิบายทางวิทยาศาสตร์ค่ะ นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า evolutionary psychology ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เวลาผู้ชายเดินผ่านไปเห็นผู้หญิงสวย สมองจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าโดปามีนออกมาในทันที เหมือนกับตอนที่เราได้กินช็อกโกแลตที่ชอบ หรือได้ยินเพลงที่ชอบ มันเป็นระบบรางวัลในสมองที่ทำงานโดยอัตโนมัติ แต่ที่สำคัญคือ การที่สมองมีปฏิกิริยา ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องลงมือทำอะไร หรือเขาไม่รักแฟนของเขา คือเหมือนกับการที่เราหิว แล้วเห็นเค้กหน้าร้านน่ากินมากๆ แต่เราไม่จำเป็นต้องซื้อกิน เพราะไม่ได้อยากกินมันจริงๆ
ต่อไปเรามาวิเคราะห์ประเภทของผู้ชาย และเจตนาที่แท้จริงกันค่ะ ตอนนี้เรามาลงลึกกันว่า ผู้ชายที่กดไลค์หรือติดตามผู้หญิงอื่น แบ่งออกได้เป็นประเภทไหนบ้าง แล้วเขาคิดอะไรอยู่ในหัวกันแน่ ถึงทำอะไรแบบนั้น ประเภทที่ 1 นักสะสมความงาม The Aesthetic Collector เขาเป็นคนที่มองการกดไลค์เหมือนการเก็บสะสมภาพศิลปะ หรือการดูนิทรรศการ เขาไม่ได้มีเจตนาจีบ ไม่คิดจะคุยด้วย แค่อยากดูความสวยงามเป็นประจำ ตัวอย่าง เขาจะติดตาม Instagram ของนางแบบ อินฟลูเอนเซอร์ หรือนักแสดง แล้วกดไลค์ภาพที่สวยๆ เหมือนกับการชื่นชมผลงานศิลปะสำหรับเขาแล้วมันไม่ต่างจากการไปดูภาพวาดในพิพิธภัณฑ์ ในใจของเขาคิดว่า ภาพนี้สวยจัง กดไลค์ไว้ดีกว่า หรือ อุ๊ย คนนี้น่ารักชะมัดเลย แต่จบแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรต่อ ประเภทที่ 2 นักล่าสำรอง The Backup Plan Hunter กลุ่มนี้ค่อนข้างซับซ้อนหน่อย เขาไม่ได้คิดจะนอกใจตอนนี้ แต่เขาชอบที่จะมีตัวเลือกไว้เผื่อว่าอนาคตจะมีแนวโน้มพัฒนาความใกล้ชิด เป็นเพื่อนสนิท หรือมากกว่านั้นก็ไม่มีใครรู้ได้ ซึ่งอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับอีกหลายปัจจัยประกอบกัน ตัวอย่าง เขาจะเพิ่มเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานที่สวย หรือเพื่อนเก่าสมัยเรียน แล้วกดไลค์บ้างเป็นครั้งคราว เพื่อให้ยังคงการติดต่อไว้ ในใจของเขาคิดว่า เผื่อวันหนึ่งฉันและแฟนเลิกกัน อย่างน้อยฉันก็ยังมีคนคุยเล่นด้วย หรือถ้าเธอคนนี้โสด ฉันก็อาจจะมีโอกาส นี่เป็นประเภทที่ค่อนข้างเสี่ยง เพราะแม้เขาจะไม่ได้ตั้งใจทำอะไร แต่การที่มีแผนสำรองอยู่ในหัว อาจทำให้เขามุ่งมั่นกับความสัมพันธ์ปัจจุบันน้อยลง ประเภทที่ 3 ผู้แสวงหาการยืนยัน The Validation Seeker เขาต้องการรู้ว่าตัวเองยังมีความดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามหรือเปล่า มักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มจืดชืด ตัวอย่าง เขาจะคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้หญิงอื่น หรือ DM ไปหาด้วยข้ออ้างต่างๆ เพื่อดูว่าเขายังได้รับความสนใจไหม ในใจของเขาคิดว่า ฉันยังหล่อไหม ยังมีเสน่ห์ไหม หรือถ้าเธอตอบฉัน แสดงว่าฉันยังโอเค ประเภทนี้เสี่ยงสูงที่สุด เพราะเขาต้องการการตอบสนอง และอาจค่อยๆก้าวข้ามเส้นโดยไม่รู้ตัว ประเภทที่ 4 คนติดเกม The Gamification Addicts สำหรับเขาแล้วโซเชียลมีเดียเป็นเหมือนเกม การกดไลค์เป็นเหมือนการเล่น เขาไม่ได้คิดอะไรมาก แค่ชอบความรู้สึกกดปุ่ม ตัวอย่าง เขาจะ scroll Instagram แล้วกดไลค์ไปเรื่อยๆ ดูรูปไหนสวยๆ ก็กดไป โดยไม่ได้ใส่ใจรายละเอียด ในใจของเขาคิดว่า รูปสวยกดไลค์ไป หรือแม้กระทั่งกดกดไปเรื่อยเปื่อย โดยไม่ได้ตั้งใจหรือคิดอะไรมาก
ดิฉันขอเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแหล่งอ้างอิง ที่ว่าด้วยเรื่องของทฤษฎีทางจิตวิทยาที่น่าสนใจให้ฟังกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราลองมาดูกันว่า นักจิตวิทยาอธิบายพฤติกรรมเหล่านี้ไว้ยังไง ทฤษฎีแรก Dopamine Reward System ระบบรางวัลในสมอง นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ เวลาเราเห็นสิ่งที่สวยงาม สมองจะปล่อยโดพามีนออกมาทำให้เรารู้สึกดี และอยากได้ประสบการณ์นั้นอีก เหมือนกับการติดเกม หรือการติดโซเชียลมีเดียทั่วไป ยิ่งเราได้รับการตอบสนองที่ดี เราก็ยิ่งอยากทำซ้ำ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายคนเลิกไม่ได้ แม้ว่าจะรู้ว่ามันอาจทำให้แฟนไม่พอใจ 2. Social Proof Theory ทฤษฎีการพิสูจน์ตัวตนทางสังคม ผู้ชายบางคนจะใช้การเชื่อมโยงกับผู้หญิงสวยๆ มาเป็นการแสดงว่าตัวเองมีคุณภาพ เหมือนกับการใส่เสื้อแบรนด์เนม หรือขับรถหรู ยกตัวอย่าง เขาอาจจะอยากให้เพื่อนเห็นว่าเขารู้จักหรือติดตามผู้หญิงสวยๆ หลายคน เพื่อแสดงว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจ 4. Fear of missing out FOMO ความกลัวพลาดโอกาส นี่เป็นโรคยุคใหม่ที่หลายคนเป็นกัน กลัวว่าถ้าไม่กดไลค์วันนี้ เขาอาจจะหายไปจากความทรงจำของผู้หญิงคนนั้น หรือกลัวว่าถ้าไม่ติดตาม เขาจะพลาดเห็นภาพสวยๆ หรือข่าวสารใหม่ๆ 4. Novelty seeking ความต้องการสิ่งใหม่ สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ชอบสิ่งใหม่ๆ เพราะในสมัยโบราณ การแสวงหาสิ่งใหม่ช่วยให้อยู่รอดได้ดีกว่า ในโลกโซเชียลมีเดีย สิ่งใหม่หมายถึง ใบหน้าใหม่ ภาพใหม่ คนใหม่ ทำให้ผู้ชายหลายคนติดในวงจรการค้นหาสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา
และสิ่งที่ผู้ชายควรรู้และควรทำมีอะไรบ้าง ตอนนี้ฝ่ายคุณผู้ชายที่กำลังฟังอยู่ ลองมาดูกันว่า คุณควรรู้อะไรบ้าง 1. เข้าใจผลกระทบที่มีต่อแฟน หลายคนอาจจะคิดว่า แค่กดไลค์เองทำไมต้องใหญ่ขนาดนั้น แต่ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราดูนะคะ ถ้าแฟนของคุณกดไลค์ผู้ชายหล่อๆทุกวัน คอมเมนต์ให้กำลังใจ หรือติดตามผู้ชายที่เธอเคยชอบ คุณจะรู้สึกยังไง พฤติกรรมนี้อาจทำให้แฟนรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ใช่เพราะเธอหึงหวงโดยไม่มีเหตุผล แต่เพราะเธอกลัวการสูญเสีย กลัวว่าจะไม่เป็นคนพิเศษในใจคุณอีกต่อไป 2. เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ แทนที่จะกดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ลองมาใส่ใจกับคนที่อยู่ข้างๆ มากขึ้น การกดไลค์รูปแฟน และคอมเมนต์หวานๆ มีค่ามากกว่าการกดไลค์คนอื่น100คน การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ ของแฟน เช่นจำได้ว่าเธอชอบกินอะไร ชอบทำอะไร จะสร้างความมั่นใจให้เธอมากขึ้น 3. การสื่อสารที่โปร่งใส ถ้ามันเป็นแค่ความชอบส่วนตัวที่ไม่มีผลอะไร ลองคุยกับแฟนอย่างตรงไปตรงมา ตัวอย่างการสื่อสารที่ดี ที่รัก ผมรู้ว่าการที่ผมกดไลค์อาจทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ผมอยากให้คุณรู้ว่าสำหรับผมแล้วมันไม่ได้หมายความอะไร แค่ชอบดูภาพสวยๆ เหมือนดูภาพวาด แต่ถ้ามันทำให้คุณไม่สบายใจจริง ๆ หรือคุณเห็นว่าไม่เหมาะ ให้เราหันหน้ามาคุยกัน ผมพร้อมรับฟังความรู้สึกของคุณ และผมยินดีหยุดทำแบบนั้น ถ้ามันทำร้ายความรู้สึกคุณจริง ๆ เพราะความรู้สึกของคุณสำคัญกว่า 4. ตั้งกฎเกณฑ์ให้ตัวเอง ถ้ารู้ว่าตัวเองควบคุมตัวเองยาก ลองตั้งกฎง่ายๆ เช่น ไม่กดไลค์ใครที่รู้จักในชีวิตจริง ไม่คอมเมนต์อะไรที่อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด ถ้าเป็นคนที่เคยมีใจให้ ไม่ควรติดตามหรือ DM คุยส่วนตัว นอกจากมีเหตุจำเป็นจริง ๆ เท่านั้น
มาถึงคำแนะนำสำหรับผู้หญิงกันบ้างนะคะ คือผู้หญิงเราต้องมีวิธีรับมืออย่างชาญฉลาดค่ะ เราลองมาดูกันค่ะ ว่าจะรับมือยังไงดี ข้อแรก ให้แยกแยะระหว่างพฤติกรรมกับเจตนา ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าการกดไลค์ไม่ได้เท่ากับการนอกใจเสมอไป เหมือนกับการที่เราดูหนังแล้วหลงรักนักแสดงหล่อๆ หรือดูซีรีส์เกาหลีแล้วใจฟูกับพระเอก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งแฟนไปหาพระเอก บางครั้งมันเป็นแค่นิสัยหรือความชื่นชอบที่ไม่มีความหมายลึกซึ้งอะไรเลย 2. สื่อสารความรู้สึกอย่างชัดเจนและสร้างสรรค์ แทนที่จะเก็บกดหรือทำเป็นโกรธแล้วไม่พูดถึงเหตุผลว่าทำไม เพราะอะไร ให้เปลี่ยนเป็นลองคุยกันอย่างเปิดใจจะดีกว่าค่ะ ตัวอย่างการสื่อสารที่ดีเช่น ที่รักเราคุยกันได้ไหม ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี เวลาเห็นคุณกดไลค์หรือกด Follow ผู้หญิงอื่น ฉันไม่ได้อยากจะควบคุม หรือก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของคุณนะคะ แต่อยากให้คุณเข้าใจความรู้สึกของฉัน คุณมีคำอธิบายที่อยากให้ฉันเข้าใจเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะ พูดได้นะ การถามแบบนี้จะทำให้ได้คำตอบที่ตรงใจ และทำให้ทั้งคู่ได้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ 3. สร้างความมั่นใจให้ตัวเอง เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ ความมั่นใจของเราไม่ควรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคนอื่น แม้กระทั่งแฟน ผู้หญิงที่มั่นใจและรู้คุณค่าของตัวเอง จะไม่รู้สึกถูกคุกคาม เพียงเพราะแฟนแค่ดูผู้หญิงอื่น เพราะเธอรู้ว่าตัวเองมีค่า และรู้ดีว่าแฟนเลือกที่จะอยู่กับเธอ วิธีสร้างความมั่นใจ 1. ทำในสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีกับตัวเอง 2. มีเป้าหมายและความฝันของตัวเอง และพยายามไปให้ถึงเป้าหมายนั้น 3. เสริมสร้างความสามารถและทักษะให้ตัวเองอยู่เสมอ 4. ดูแลตัวเองทั้งกายและใจ 4. ตั้งขอบเขตที่ชัดเจนและสมเหตุสมผล ทุกความสัมพันธ์ควรมีขอบเขตหรือข้อตกลงร่วมกัน แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่สมเหตุสมผล และทั้งสองคนยอมรับได้ ตัวอย่างข้อตกลงร่วมกันที่สมเหตุสมผล 1. ไม่ DM หาผู้หญิงอื่นเรื่องส่วนตัวหากไม่มีเหตุจำเป็น 2. ไม่คอมเมนต์ในลักษณะที่คล้ายกับการให้ความสนใจเกินพอดี หรือสื่อไปในทางที่ไม่ควร 3. ไม่ติดตามหรือคุยกับอดีตแฟน เพื่อลดปัญหาที่ตามมา ตัวอย่างขอบเขตที่ไม่สมเหตุสมผล 1. ห้ามกดไลค์ใครทั้งสิ้น 2. ห้ามมีเพื่อนผู้หญิงโดยเด็ดขาด 3. ต้องรายงานทุกการกระทำให้รู้อยู่ตลอด
ถัดมาหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือเลือกสู้ในทางที่เหมาะสมค่ะ ถ้าแฟนแค่กดไลค์นางแบบที่ไม่รู้จัก อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาทะเลาะกัน แต่ถ้าเขาไปคอมเมนต์ประมาณจะจีบ หรือพูดจาอ้อล้อกับเพื่อนร่วมงาน หรือคุยกับอดีตแฟนแบบลับๆล่อๆ นั่นคือเรื่องที่ควรต้องพูดจากัน จงจำไว้เสมอว่า การคุยกันจุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อนำไปสู่การทะเลาะกัน แต่เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างกันให้เกิดขึ้น จากที่ดิฉันได้ชวนคุยมาจนถึงตรงนี้ ก็เพื่อสร้างความเข้าใจและปรองดอง และดิฉันอยากให้ทุกคนได้ข้อสรุปที่สำคัญไปด้วยกันค่ะ ความจริงแล้วพฤติกรรมการกดไลค์หรือติดตามผู้หญิงอื่นของฝ่ายผู้ชาย ส่วนใหญ่มาจากสัญชาตญาณธรรมชาติ และการทำงานของสมองค่ะ ไม่ใช่ความตั้งใจที่จะทำร้ายหรือไม่รักแฟน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าความรู้สึกของผู้หญิงจะไม่สำคัญ หรือเป็นเรื่องเล็กน้อยที่พอผ่านไปได้ จุดที่สำคัญที่สุดคือ การสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับผู้ชาย ลองเอาตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันกับคู่รักของเราดูนะคะ ถ้าแฟนเราทำแบบเดียวกันกับผู้ชายอื่น เราจะรู้สึกยังไง การที่เราเข้าใจความรู้สึกของแฟน จะทำให้เราเลือกที่จะทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ค่ะสำหรับผู้หญิง ลองเข้าใจว่าบางอย่างในสมองผู้ชายเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักเรา การที่เรามั่นใจในตัวเองและเข้าใจเขา จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความสุข เตือนตัวเองไว้ให้ดีว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่มีปัญหาอะไรเลย หรือไม่ถกเถียงกันเลย แต่เป็นการเลือกที่จะแก้ปัญหาไปด้วยกัน ไม่ใช่การต่อสู้กับสัญชาตญาณของกันและกัน ความจริงในเรื่องนี้คือเราต้องการเลือกที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เรารัก ทุกคู่รักจะมีจุดที่ต้องปรับความเข้าใจกันเสมอๆ จงยืนหยัดที่จะอยู่เคียงข้างกัน ไม่ใช่การเลือกที่จะยืนเพื่ออยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ วันนี้เราได้คุยกันเรื่องทำไมผู้ชายถึงชอบกดไลค์ผู้หญิงอื่นกันแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้ความเข้าใจใหม่ที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รัก เบ่งบานและยั่งยืนต่อไป หากคุณถูกใจเนื้อหาของรายการของเราในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการทำไมพอดแคสต์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ หรือคำตอบของปัญหาใกล้ตัวอื่นๆ ที่ต้องถามเสมอว่าทำไม ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ